สวัสดีจ้า สวัสดีตอนสายๆวันอาทิตย์จ้ามื้อนี้ ตอนนี้เก้าโมงนิดๆค่ะ พร้อมกับอุณหภูมิ ยี่สิบสอง องศา สิว่าอยู่บ้านก็ทรงเย็นๆอยู่ค่ะ แต่ว่ามาสวนพ่อครูจิมมี่มื้อนี้นะคะ ลมพัดวีวีเลยค่ะนี่ มาชมสวนพริกของพ่อครูจิมมี่เบิ่งดูล่ะค่ะ พริกหยวกบ่ค่ะคุณนาย
Yes.
เบิ่งดูค่ะต้นเดียวได้ค่ะนี่ ว่ามันสิพาต้นล่มค่ะ นี่ค่ะ นี่หมากแดงก็มี โอ้สะอ่อนพริกหยวกของเราว่าสิมาเก็บขายซอยเราซะเด้มันบ่แดงคุณเด้เก็บขายพวดโอ้เอาไปปิ้งตำแจ่วก็สิแซ่บเนาะแจ่วเห็ดปวกแจ่วเห็ดไข่เว้ยเบิ่งเบิ่งอันนี้ต้นน้อยๆก็ได้
จริงงวยนะ
ชิโงยเลย <laughs> โงยคือหยังจ้ะเบิ่งต้นน้อยๆนี่นี่
อันนี้ก็ต้นเดียวเลย
ต้นหนึ่งบ่ต่ำกว่าห้าสิบหมากได้บ่นี่คุณนาย
โอ้เป็น
เป็นร้อย
ไม่ว่าเป็นร้อยนะ
พริกพริกรอบนี้บ่บ่ได้สีเขียวอ่อนเนาะสีนี่แหละโอ้พุ่น
อืม พ่อบอกพ่อบอกว่ามันไม่ค่อยถูกนะลองบอก
บ่ค่อยเผ็ด
อืม
ไปเฮ็ดบาร์บีคิวบ่จ้า
จัง ก็จังอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยนะเคยเห็นบ่นี่ซีรีส์เกาหลีนะ
ใช่
ที่เขากินกับอันนั้นนะ
เห็นบ่ใบใบกับหมากพริกมันสีเดียวกันไปนำกันเลย
เครื่องดื่ม อืม
เบิ่งคือจังต้นนี้เบิ่งดูน่ะ ไปนับดูน่ะ
ตามยาม ตามยาม
ตามยามอยู่
เดี๋ยวมันก็ตามยาม
พุ่นโอ้ห้าสิบหน่วยบ่มีแม่นแล้วล่ะเด้อนี่เด้อ
โอ้ยเนื้อว่าเป็นร้อย
จักปลูกหยังแต่ปลูกหยังตื่นมาบ่เห็นหน้าจักเทื่อ
ทำบาร์บีคิวเหรอ ทำบาร์บีคิวไหม
บาร์บีคิวพุ่นเด้ใส่หยังแหน่
บาร์บีคิวพาซ่ามีเนื้อคนอะไร
ปลูกจากไรน้อพริกนี่
อืม
ปลูกหลายกะยามเก็บก็ยากพุ่นน่ะโอ้ยากตัวเก็บจ้างคนเก็บอีกเก็บขาย ชมสวนพริกแล้วต่อไปสิพาไปชมสวนอัน
ทำ ส้มพริกหยวก
ชมพริกอยู่ออกบ่ไปชมสวนมะพร้าวน้ำหอมกับกล้วยเด้อจ้าส่ำนี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย